ทุกคนครับเราเจอแมงกะพรุนสีฟ้าด้วย แต่ถ้ามีสีแสดงว่ามีพิษนะครับ
ปลา
โอ้เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลยนะเนี่ยแมงกะพรุน มีสี สวัสดีครับ ตอนนี้เช้าแล้วนะครับ ตอนนี้กี่โมงแล้วครับ
6:30ครับ
อ๋อ ตอนนี้6:30แล้ว เดี๋ยวตอนประมาณ7 โมงเราจะไปกินอาหารเช้าที่โรงแรมกันนะครับ ตอนนี้ก็มาชมบรรยากาศพระอาทิตย์ขึ้นก่อนครับ คือที่นี่เนี่ยมีชุดตักบาตรด้วย เผื่อใครสนใจอยากตักบาตรนะ เพราะว่าพระเนี่ยก็จะบิณฑบาตมาจากวัดเขาตะเกียบเลยนะ บรรยากาศยามเช้าครับ เมื่อสักครู่นี้พระอาทิตย์เพิ่งขึ้นไปครับ แต่ว่าเมฆบังแล้ว โอเคครับ ตอนนี้เรากินข้าวเช้าเสร็จแล้วนะครับ
แล้วเดี๋ยวก็เดินไปตรงนู้น
เดี๋ยวเราจะเดินเที่ยวกันก่อนเนาะ เพราะยังมีเวลาเหลือก่อนเช็คเอาท์ครับผม พอดีว่าเมื่อสักครู่นี้มีพนักงานโรงแรมมาแนะนำกิจกรรมหนึ่งที่ ชื่อว่า กิจกรรม
ปล่อยปูปล่อยแมงดาทะเล
ใช่ เราจะไปปล่อยปูหรือว่าปล่อย
เป็นธนาคารปู
แมงดาทะเลได้ ใช่ มันคือธนาคารปูครับ ก็จะจัดประมาณ 9 โมงครับ แต่ก่อนที่เราจะไปปล่อยปูกันนะครับ เราจะเดินไป เฮ้ย ดูเขาทำไฟให้เรียก ต่อ ก็คือเราจะเดินไปเขาตะเกียบอีกรอบหนึ่งนะ พอดีเมื่อวานป๊าป๊าไม่ได้เดินไปนะ ก็พอดีว่าเขาตะเกียบเนี่ย
แล้วเราเดินบนเขาเราจะเดิน
ตรงนั้นแหละที่พระจะลงมาบิณฑบาตตามชายหาดนะ โรงแรมก็จะมีชุดตักบาตรให้เรานะ สามารถซื้อได้ในราคา100 บาทเลยนะ พูดเหมือนโฆษณาไม่ใช่ ก็คือบอกให้เป็นความรู้เฉยๆว่าโรงแรมนี้มียังไม่ได้บอกเลยว่าโรงแรมที่เราพักชื่อโรงแรมว่าอะไร เพื่ออยากจะตามมาพัก โรงแรมชื่ออะไรครับ
กุนดาราหัวหิน
โรงแรมของเราชื่อโรงแรมว่ากุนดาลาบีชหัวหินครับ ก็อยู่ใกล้ๆกับเขาตะเกียบเลยครับ เอาละครับ เมื่อกี้นะครับ ผมก็ได้บอกไปในคลิปว่าเราจะไปทำกิจกรรมหนึ่งครับ ที่เป็นกิจกรรมปล่อยปูปล่อยแมงดาทะเล แต่ว่าบังเอิญว่า ตอนนั้นนะครับมันเป็นช่วงที่เขามาวิ่งมาราธอนกันพอดี ก็เลย เห็นว่าคนมันเยอะเนาะแล้วก็เลยคิดว่าอ่ะกลับดีกว่า เราจะไปหากิจกรรมอื่นทำที่โรงแรม แล้วเราก็จะไปที่หนึ่งเนี่ยแหละ รู้สึกว่าจะเป็นที่หัวหินซาฟารีเนาะ แถวสวนสัตว์หัวหินเนี่ยแหละ เราจะลองไปดูกัน เอาล่ะครับ หลังจากที่ผมทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันขัดขี้ไก่ถูสบู่หรืออะไรหลายๆอย่างเนี่ยครับ พอผมทำเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็จะเตรียมตัวเก็บกระเป๋ากลับกรุงเทพกัน แต่ก่อนที่เราจะกลับกรุงเทพนะครับ ผมมีที่หนึ่งที่อยากแวะมากๆเลยนะครับ ก็คือ หัวหิน Safari and Adventure Park นะครับ ซึ่งเป็นสวนสัตว์ที่อยู่ห่างไกลจากหัวหินเหมือนกันนะครับ แต่สาเหตุที่ชื่อว่าหัวหิน Safari and Adventure Park เนี่ยครับ เพราะมันอยู่ในหัวหินครับ งงไหม ห่างไกลจากหัวหินแต่อยู่ในหัวหิน อ่ะ หมายความว่ามันอยู่ในหัวหินเนี่ยแหละ แต่มันห่างจากโรงแรมเรา
ทุกคนครับเราเจอแมงกะพรุนสีฟ้าด้วย แต่ถ้ามีสีแสดงว่ามีพิษนะ
อ่ะหยุดคลิปเอาไว้ที่จุดนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าผมเองก็ไม่ทราบข้อมูลเหมือนกันนะครับ ว่าแมงกะพรุนสีฟ้ามันคือแมงกะพรุนอะไรอ่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้นะครับ ก็ลองไป search ใน Google ดูได้นะครับ ว่าแมงกะพรุนสีฟ้ามันมีพิษไหม แล้วมันเป็นแมงกะพรุนสายพันธุ์อะไร อันนี้คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ มาเที่ยวโดยไม่ได้หาข้อมูล นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อผม 100% นะครับ เวลาที่ผมบอกหรือให้ข้อมูลอะไร
สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราก็เช็คเอาท์โรงแรมแล้วก็จะกลับกรุงเทพกันแล้วครับ แต่ว่าเรามีที่หนึ่งเนี่ยครับที่อยากไปมากๆเลยนะครับ ก็คือ เป็นสวนสัตว์ที่หัวหินครับผม ชื่อสวนสัตว์ว่าอะไรแล้วนะครับ
หัวหินซาฟารี
อ๋อ ชื่อว่าหัวหินซาฟารีครับผม ก็ ผมก็ดูแล้วนะ จริงๆเมื่อวานก็คิดว่าจะไปหัวหินซาฟารีเนี่ยแหละ แต่บังเอิญว่าฝนมันตก แล้วเราก็เลยรับไปสวนฝนประดิพัทธ์ก่อน อ่ะ แล้วเราก็เข้าโรงแรมเลยเพราะว่าฝนตก อ่ะ แต่วันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะ เพราะว่าฝนไม่ตก เราก็เลยจะไปกันที่ อะไรนะแม่ หัวหินซาฟารีนะครับ อ่ะ ไปดูกันเลย
อีก200 เมตรเลี้ยวขวา
มันลึกลับมากเลย
ไม่ก็คนเห็นเยอะอยู่แล้ว
เลี้ยวขวา
เคยเห็นลิงมา
บางทีมันอาจจะเป็นทางลับของ
เลี้ยวขวาตรงนี้อ่ะ
หมี อ๋อนั่นไงมีป้ายหัวหินซาฟารี and Adventure Park
เออมีป้ายก็โอเคนะ ยังทำงานอยู่ก็ยัง
เข้าไป 1 กิโล
ขับต่อไปอีก 800 เมตร
โอ้โห
แต่ดี
สองข้างทางคือแบบไร้ผู้คน อ่ะมีบ้านหนึ่งหลัง มีรถหนึ่งคันมา
แต่ดีตรงที่เมื่อวานถ้าตอนฝนตกเราไม่มานั่นแหละเพราะถ้ามาตอนฝนตกมันจะลำบากทางแบบเราไม่ชินทาง ไม่ใช่แบบเราไม่ชินทางแล้วมองไม่เห็นไง มองทางลำบาก ไหนวะ
เนี่ยมีป้ายอยู่ แปลว่าถูกแล้ว แต่ลึกลับจริงๆนะสองข้างทางคือแทบไม่มีบ้านคนเลย ทุ่งหญ้าซาวาน่า
ก็ปลูกสับปะรด เกษตรกรเนี่ยก็ปลูกสับปะรดเนี่ย
หากคุณได้อ่านป้ายนี้ โปรดรู้ไว้ว่าคุณลูกค้าทุกท่านคือคนสำคัญที่ช่วยต่อลมหายใจให้กับพวกเราและน้องสัตว์ทุกชีวิต ที่ผ่านพ้นวิกฤตโควิด-19 และกลับมาสร้างความสุขให้คุณลูกค้าอีกครั้ง ลูกค้าทุกท่านเปรียบเสมือนวัคซีนโควิด-19 พระคุณครั้งนี้ทดแทนกี่ชาติก็ไม่มีวันหมด พนักงานหัวหินซาฟารีทุกท่านขอกราบงามๆล้านครั้ง โอเค ตอนนี้เราได้ติดสติกเกอร์แล้ว หัวหินซาฟารีครับ แป๊บหนึ่งนะ ข้อความเมื่อกี้อ่านแล้วอมยิ้มเลย ทดแทนกี่ชาติก็ไม่หมดครับ ก็ มาหัวหินซาฟารีกันเยอะๆนะครับ ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว โอเค งั้นเดี๋ยวรอเข้าสวนสัตว์กันครับ ก็ที่นี่ มี แบบนี้นะครับ เป็นแพ็กเกจ เราเลือกอันนี้ครับ จะมีการแสดงช้าง การแสดงงู การแสดงจระเข้ การแสดงเสือ ผู้ใหญ่ 250 เด็ก 150 ครับ แล้วก็มีอีกนะครับ แต่ว่าเราเลือกอันที่1เลยครับ แล้วเราก็ซื้อเป็นยีราฟเพิ่มเติมด้วยครับ เหมือนว่าเราจะได้ไปใกล้ชิดกับยีราฟประมาณนั้น
เดี๋ยวเขาจะไป
นะ โอเค ตรงนี้ย้อนแสงอ่ะ นี่ต้องแบบนี้ หวัดดี อ่ะ ไม่รู้จะพูดยังไงดีละ <laughs> บิดกล้อง ถึงแล้วทุกคน เราได้เข้าสวนสัตว์แล้ว นี่มีกรงเยอะแยะเลย อันนี้เป็นกรงของเสือโคร่งขาวครับ นั่นไง มันกำลังนอนอยู่เลย
อุ้ยมันเป็นนกตัวนี้น่ารักอ่ะ
ไป เฮ้ยตัวอะไรเฮ้ยนกนั้นไงที่มันสวยๆอะ
น่ารักมากเลยสีสวย
นกตัวเนี้ย ปากมันแบบ สวยมาก ต่อไป อ๋ออันนี้เป็นที่ทำการแสดงใช่ไหม เวลาทำการแสดงมันจะมีเป็นรอบๆค่ะ ว้าว ตรงนั้นมีกรงนกด้วยครับ
ที่สามารถถ่ายรูปไปใส่กีตาร์ได้นะครับ เป็นครอบครัวละ200 บาทแล้วก็กรอบรูปหนึ่งใบ แล้วก็ถ่ายไว้ในโทรศัพท์ที่เราก็ได้ เดี๋ยวให้ใครดูได้
ถ่ายรูปเสือ กลัวไหม
อืม
นั่งตรงเก้าอี้เฉยๆที่เราอาจจะนอนนะครับ
ไม่รู้สิ <laughs> จะถ่ายรูปกับเสือไหม
ตาที่วิ่งหลัง
นี่ป้ายสวยไหม
เออไปสวย
ถ่ายได้นะครับผมถ่ายให้ ไปครอบครัวไหมครับ
อยากถ่ายไหมคะไปถ่ายไหม
อ่ะงั้นเราถ่ายกัน
ไปให้พี่ถ่ายให้ นะ
เดี๋ยวมองนะครับ หนึ่งสอง
เอ๊ะ
โอเค
ผมถ่ายไว้
ถ่ายเรียบร้อย
แบบใกล้แบบถ่ายลองดูก่อนนะครับหลายรูป
ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะสวยค่ะได้ปะ
เปล่า
คือเอารถจิ๊บไหมฮะ
รถจี๊ป
รอรถจิ๊บ
รอรถจี๊ปก็ได้ค่ะ
หรือว่าจะคันใหญ่ถ้าคันใหญ่ออกได้เลย
โอ้โหใหญ่มาก
อ๋อเฮ้ยหรือว่าเอาคันใหญ่ไหมจะได้แบบถ่ายรูปได้
เออคันใหญ่น่าสนนะ
คันใหญ่ก็บนหลังคาก็ฝาโปรงถ่ายรูปได้
ถ่ายรูปได้
อ่ะงั้น
ข้างหลังก็ถ่ายรูปได้
ลองไปดูกันดีกว่า
นะ
ไปถึงก็ได้ออกเลย
สวยได้ค่ะ
คันใหญ่นะครับ
งั้นคันใหญ่
คันใหญ่ก็ได้
พี่เก่งคันใหญ่ฮะ
สามคนได้
โอเคตรงนี้เป็นอัลปาก้าครับแต่เราไม่ได้ซื้อนะเราก็เลยเข้าไปข้างในไม่ได้ ดู อ่ะ คืออะไรแล้วโอ้ไปแล้วไปแล้ว เกือบหลงทาง มัวแต่ดูอัลปาก้าเมื่อกี้
ได้ถ่ายรูปเล่นก่อน
โอเค
นี่เยอะ
งั้นเดี๋ยวถ่ายรูปเล่นกันก่อนนะครับเจอกันบนรถฮะ
เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ถ่ายรูปให้
โอเคตอนนี้เราอยู่บนรถนะครับ ไป
แต่ตามยังเคร่งครัด
ออกตัว
ยีราฟกระทืบ
โอ
<laughs> อะไรรับกัน
้ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วว้าว โอ้โห รถคันนี้ เป็นรถจี๊ปอะ เออ นั่นไงยีราฟอยู่ตรงนั้นเอง ยีราฟ เขาบอกห้ามลงจากรถฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะได้ถ่ายรูปกับยีราฟแล้ว
ไปมันอยู่แถวซาฟารีไหม
เออ เออ
เดี๋ยวรอคิวแป๊บนึงนะครับ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะรอได้ ไม่ได้
ตอนนี้กำลังต่อคิวอยู่ครับให้รถคันนั้นเขาถ่ายรูปกับยีราฟเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็
ก็บอกแล้วว่า มันดุ มันยิบ
อืม
จะได้
ตัว สัตว์
ถ่ายรูปกับยีราฟครับ
แต่ดูหน้าตามันไม่น่าดุนะ
เต้งสีหน้ามัน
เขาเรียกว่ารู้หน้าไม่รู้ใจ
นิ่งเฉย สีหน้ามันเรียบเฉยไง
เอาจริงๆนะจริงๆยีราฟมันก็มีความดุของมันอยู่
ตัด ขนตาด้วย
เออปัดขนตาปัดมาสคาร่า
เออ เดี๋ยวเราจะเอาอาหารไปให้ยีราฟแล้วเดี๋ยวเราจะเอายีราฟไปให้ไม่ใช่เดี๋ยวเราจะเอาอาหารไปให้ยีราฟแล้วเดี๋ยวเราจะเอากล้องมาถ่ายยีราฟกันครับ
น้ำอะไรน้ำลายเหรอ อุ้ย
เฮ้
อืม ยืนด้านหลัง เดี๋ยวพี่ให้ถืออาหาร คุณพ่อคุณแม่มานั่ง
อ่าน้องเจ้าของ
อ่ะ โอเค ได้รบกวนถือโกโปรแบบนี้ดีให้
ว่าไง น้ำลาย
บดด้วยน้ำลายด้วย
เอานะ
มา มาแป้งยังรอเลย
ข้างหลัง
มองครับมองกล้องนะครับข้างหลัง
สวย
สวยครับ
สวย เดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่ท่าเดียวกันไหม
อ่านได้
ได้ครับ เอาคุณแม่ก่อนก็ได้
อาโปโปครับ
คุณพ่อกับน้อง
แป๊บนึงนะโอ๊ย
อย่าลงด้านล่างนะเดี๋ยว
โอ๊ยแป๊บนึงปิดกล้องก่อน นี่มันได้ก่อนแล้วใช่ก่อนแล้ว งงกับกล้องนิดหน่อย
เอาไหมเอาไหมเรียกไหม
เป็นไรหรอก
ดูตามันใหญ่
เออพอเห็นไหม
จะเห็นเงา เห็นเงาเราในตามัน
ระวังระวัง ด้านหลังอะค่ะ โผล่โผล่
กล้องไป
อ่าน้อง
แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวกด record ก่อน ยัง record อยู่ใช่ไหมเนี่ย
อยู่ตรงกลางไหม
โอเค เย้
อยู่ไหน
โอเคนะครับ และนี่ก็คือส่วนหนึ่งของหัวหิน EP 2 นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ แต่ตอนนี้คือ พายุจะเข้าครับ เมื่อกี้คือลมแรงมาก เดี๋ยวเรารีบกลับกรุงเทพกันครับ เจอกันที่บ้านนะครับ สวัสดีครับ